เปิดเป็นรถปัดค่ะเปิดเป็นรถปัดครับ
มีสินค้าอะไรแนะนำบ้างครับ
มีอะไรครับ
มีลูกปัดหัวกะโหลก มีลูกปัดหน้ายิ้ม
ใช่
มีลูกปัดตัวอักษร อ้าว รอลูกค้ามาซื้อเหรอครับ
ใช่
ว้าวไหนหัวโหลดไหนหัวโหลด ตรงนี้หรือเปล่าใช่อันนี้ไหม
ไม่ ใช่
อ๋อ เราแค่ตักตรงนี้แล้วใส่ตรงนั้นใช่เปล่า
ใช่แล้วก็ใส่รถโม่
อ๋อ ใส่รถโม่ใช่ไหมรับเฉพาะรถโม่ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โอเคโอเค เอารถสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทรถจะไปไหนครับพี่ปื้ม
รถตามอีกแล้ว
เอาสตาร์ทรถจะไปไหนอ่ะ
จะไปซื้อลูกปัดครับ
อ๋อโอเคไปกันเลย สตาร์ทให้ติดหน่อย รถหัวเทียนบอดโอ้โอ้โอ้ ติดยังติดยัง <laughs> ทำไมติดยากจัง โอ้น้ำมันหมดหรือเปล่า ติดแล้วไปกันเลยแผงลูกปัดอยู่ไหนครับพี่ปื้มรู้ทางใช่ไหม ไปกันเลยทุกคน ไปกับเจ้า12ล้อ
จะว่าก่อน ไฟแดงไฟแดง
เอาไฟแดงไฟแดงโอเคครับ
ไฟเขียว
ไฟเขียวไป นู่นนู่นใช่ตรงนู้นหรือเปล่าครับคนเสื้อเหลืองๆคนนั้นหรือเปล่า โอเคเราจะถึงแผงลูกปัดแล้ว รถมารับสินค้าแล้วครับน้องโปรด
ต้องถอยหลัง
เอาถอยหลังเข้าไปถอยหลังเข้าไปถอยหลังเข้าไปรับสินค้า จะถึงแล้ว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 
มารับลูกปัดครับ
ดับเสียงเลย
เราไม่รับรถรับครับ
ฮะรถดำห้ามโหลดที่นี่เหรอ
ใช่
อ้าว
เราไม่มีรถโม่นะ
เรายังไม่มีรถโม่โหลดไม่ได้อ่ะรับไม่ได้จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคไปอย่างผิดหวังครับวันนี้เราไม่สามารถรับลูกปัดได้
น้ำมันหมดด้วย
โอ้แย่แล้วออกมาให้ได้สตาร์ทอีกทีนึง ติดแล้วมาโอเคปะ
ติดช้าจังเลย
รถหัวเทียนใกล้บอดแล้วว่ะ ทำยังไงดีพี่ปื้มอย่างนี้เราต้องสั่ง รถโม่แล้วล่ะเอ้าโทรหาเลยโทรสั่งสินค้าเลยมีเบอร์เขาไหม
เบอร์ พี่จำเบอร์เขาได้
คนนี้เขาชื่ออะไรครับ
คุณรถ
คุณรถเหรอโอเคโทรเลยโอ้โหแสดงเขาเป็นเซลล์ขายรถอย่างดีเลย
12005
โอเค
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลเซลล์รถค่ะ
สั่งรถโม่หน่อยครับ
ได้เลยค่ะ สั่งรถโม่ใช่ไหมคะ หัวเบนซ์ค่ะ หัวเบนซ์ใช่ใช่หัวเบนซ์
เขาบอกว่าหัวเบน
อุ้ยชอบไหมล่ะ
ชอบ
สั่งเลย
นี่ไงสินค้าของเรา เราพร้อมส่งแล้วนะ เดี๋ยวไปส่งลูกค้ากัน ไปกันเลย ไปกันเด็กๆ ไปส่งรถกัน ไปส่งรถกับแม่กันไปเลย อุ้ยมีเสียงร้องด้วย ตีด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 นั่นไงบ้านลูกค้า เราไปส่งรถโม่กันดีกว่า เด็กๆไป มาแล้วค่ะ คนที่สั่งคือคุณปลื้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับไหนครับสินค้าของเรา
นี่ไงคุณปลื้มเชิญตรวจเช็คสินค้าได้เลย เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวรอก่อน
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะลีซูโมเดลเลสซิ่ง
โอเค
มีรถโม่อยู่ในนี้จริงเหรอ
มีสิครับ
หุยมีเสียงด้วยอ่ะมีอะไรจะบอกสำหรับคันนี้ไหมครับ
คันนี้เป็นรถโม่เบนซ์คุณปลื้มสั่งเข้ามาเป็นคันแรกของประเทศไทยเล
จริงเหรอในประเทศไทย่ยังไม่มีคันนี้เลยเหรอ
ย ใช ยังไม่มีคันนี้น่าจะเป็นคันแรกนะ แล้วก็เหมือนจริงมาก
เหมือนจริงเลยเหรอ
อย่าพ่อมาดูพ่อมาดู
มันเป็นรถบังคับที่สมจริงที่สุดในโลกแล้วใช่ไหม
1 2 3
ว้ายคันใหญ่มาก
อ้าว
ว้า
เดี๋ยวเราจะมา
ว
เชยชมกันแล้วทุกค
โอ้โห
น
12แล้ว
โอ้จริงด้วยสวยมาก
เดี๋ยว tie-in ให้เพื่อนๆดูก่อน
โอ้ ป้ายทะเบียนประเทศไทยด้วยอ่ะว้าว
ใช่
โอ้โห สวยมากเลยทุกคน
โอ้ถังกิ๊ก
ไม่ใช่ถังน้ำ
ถังน้ำเหรอ
อย่าบอกนะว่าเปิดได้โอ้
โอ้ย
ยใส่ของได้ด้วย
ใส่ของ
โอ้ยคันเร่งคันเร่งโม่
เขาเร่ง
นี่ มีปุ่มรีโมทโม่ด้วย
เหมือนจริงมาก
<laughs> เหมือนจริงมากมีไฟไซเรนด้วยนะ ตอนเนี้ย
เหมือนจริงที่สุดเลยครับเนี่ย
โอ้ย
ดูถังน้ำมันหน่อย
หัวเบนหัวเบน
โอ้ยเปิดได้ด้วย
เปิดกระจกข้างเลย
โอ้โห ดูเหมือนจริงมากเลยดู
นี่ติดแต่ลมมาให้ด้วยนะ
โอ้มีแต่ลมสองฝั่งด้วยนะอันนี้ถังน้ำใช่ไหม
ใช่
โอ้
พ่อมาดูนี่เหมือนจริงส่องได้เนี่ย
ส่งได้ด้วยเหรอ
เนี่ยเหมือนจริง
ว้าว
เราเปิดกระจกเลย
ตรงนี้พี่ปื้มอยากดู เปิดได้โอ้โหใส่ของได้อีกแล้ว อ้าว
ใส่ถังน้ำมัน
อยากขับแล้วครับ
ไปเลย
มอบกุญแจรถให้แล้ วเรามาขับกันครับทุกคน
ถือระมัดระวังนะ
เรามาขับรถโม่กัน เขาบอกว่าคันนี้เป็นคันแรกของประเทศไทย โอ
อุ้ย้
ย โอ้แรงมาก
แรงจัดแรงจัด
แรงมาก อ้าวนี่เกียร์โลนะครับ
เขาหมุนหม้อได้ไหมอ่ะ
หมุนโม่ก็คือตัวนี้เลยครับ
โอ้โห
นี่ คลายเข้าคลายออกนะพี่ปลื้มไปเร็วเราไปรับโม่กันไปรับสินค้า เร็วพนักงานมาเร็ว
ไปเลย
พนัก
คันที่อยู่ในบ้านคันนี้เหมือนจริงที่สุด
ใช่ไปเลย ถอยเข้าไปโหลดเลยแผนรออยู่แผนรออยู่ นี่เราหมุนเข้าหรือหมุนออกครับ <laughs> นี่จะหมุนออกนะน่าจะหมุนออกนะหมุนไปอีกทางนึง หมุนไปอีกทางนึงหมุนไปอีกหมุนกลับแล้วนี่น่าจะหมุนเข้าแล้วนะ
อ้าว
โอ้โหเหมือนจริงมากโม่หมุนน่ะ
ยากเนี่ย
รถสวยมากๆพอดีไหม
ไม่พอดี
อ้าวขยับแผนหน่อย
เอารถบัตรอะไรครับ
ลูกปัดอะไรครับพนักงานแผนถาม
ได้ยิ้มครับ
หน้ายิ้มหน้ายิ้ม
น่ายิ้ม
โอ้ โอ้ยเข้าได้จริงๆอ่ะ
เขา
<laughs> เฮ้ย
เอา
เฮ้ยอันนี้คือคลายออก
เอา
<laughs> คลายออก <laughs> หมุนอีกทางหนึ่งโอเคอันนี้คือเข้านะเอาหน้ายิ้มเอาหน้ายิ้มเอาหน้ายิ้ม
ไม่เอาล่ะยิ้มแล้ว
อ๋อพนักงานอยากใส่อันนี้ครับไม่เป็นไรครับใส่เลย อ้าวนี่นะครับ ระบบมิกเซอร์นะครับระบบมิกเซอร์
อุ้ยจามด้วย
เอาอีกเยอะๆ
เอาเยอะๆให้เต็มโม่เลยเต็มโม่เลย
เอาอีกเลยเอาเยอะเลย ยกไปใกล้ๆไหม
นี่คนแผนบอกว่าอยากให้ลูกปัดหัวกะโหลกนะ <laughs> โอ้โหเต็มยัง ยังใช่ไหม ยังไม่ผสมเลยเหรอ
เอาอันนี้ก่อนลูก
เอาเราจะ mix ก็ได้ mix ก็ได้
อันนี้ก่อน
เอาให้หมดเอาอันนี้ให้หมดเลยไหม
เอานี้ให้หมดอันนี้ให้หมดไปตักใกล้ๆเลย
อันนี้ให้หมดเลยไหม เทเลยตักใกล้ๆเลย
เดี๋ยวขอเวลาคนตักหน่อยนะ
ว้าว โอ้หกเลยหกเลย
หกไม่เป็นไรลูก
ยกเทเลยได้ไหมครับ
ยกเทเลยครับแผนคนแผน
คนแทน โอ้เขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
หมดแล้ว
ยกหัวโหลดขึ้นหน่อยนะโอเค
เราจะไปคายตรงไหนกันครับ เลยมันเลย ตรงนี้เลยคายได้เลย หลุมนี้เลยครับหลุมนี้เลยหลุมนี้หลุมนี้ ถอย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 
ตรงไหนอ่ะ
หลุมนี้หลุมนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย มา โอเค โอ้โหขายออกไหมครับขายออกไหมถูกทางใช่ไหมหุยออกมาแล้วว่าออกมาแล้วว่า ว้าว ว้าวสวยมาก โอ้โห
รถปัดไฟ
ลูกปัดสวยมาก คลายเร็วกว่านี้สุดแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ว้าว
อ้าวนี่นะครับ รถโม่บังคับที่เหมือนจริงที่สุด คันแรกในประเทศไทย จากค่าย Lesu
ต่างประเทศต่าง
นี่รีวิวคันแรกในประเทศไทยเลยนะครับแม่เฮ้ยจะหมดแล้วอ่ะ จะหมดแล้วจะหมดแล้วนี่เขาข้างในเขาเป็นเกลียวออกได้จริงหมดแล้วไปรับสินค้ากันต่อ
หมดแล้ว
หยุดปั่นโม่วะ หรือยังไงปั่นเข้าใช่ไหมเวลา
หยุดก่อนเวลาเดิน
เรากลับแผนเราต้องหมุนเข้า เพื่อให้น้ำไม่หก คนแผนอยู่ไหนครับมารับสินค้าแล้ว
ไป
อ้าวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วคนแผนอยู่ไหน อ้าวบอกคนแผนได้เลยครับเอา ลูกปัดอันไหนครับคนแผนจัดให้ครับลูกปัดหน้ายิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตรงรู ปั่นโม่ด้วยครับปั่นโม่ด้วยเดี๋ยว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 
แป๊บนึง
ปั่นโม่ด้วย โอ้โห ตันปากลูก <laughs> เขย่าหน่อยครับคนแผน
ยาวหน่อยคนแพ้
เดี๋ยวไม่ขยับแล้วเหรอ เว้น
แต่ตันครับตันครับหาอะไรจิ้มหน่อย
หาจิ้มหน่อย
ลงแล้วลงแล้ว
แล้วนะยิ้ม
น่ายิ้มคนแผนเราต้องไปส่งตรงไหนครับตรงไหนครับ
ไม่
อันนี้ยังไม่ใส่ครับ
ไปเลย
อ้าวคนแผน
งั้นไปเทตรงไหน
เราต้องไปเทตรงไหนครับไปชี้รูหน่อยครับไปชี้จุดหน่อยครับเราต้องเทตรงไหนครับ เอาเททับเลยเหรอ
ใช่
แยกกองได้ไหมกองตรงนี้ได้ไหมครับ
เอาก่อน
กองตรงไหนดีเปลี่ยนที่ได้ไหมครับ นี่
วันนี้
ตรงนี้ครับตรงนี้คนแผนบอกตรงนี้เลยโอ้มาเร็วมากมาเร็วมาก โอ้ตรงนี้เลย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  กำลังปั่นออกครับนี่มาแล้ว
เอ็กซ์ดูหน้ายิ้ม โอ้หน้ายิ้ม
อ้าวหน้ายิ้มออกมาแล้ว ลูกปั่นหน้ายิ้มออกมาแล้วครับทุกคน น้องโปรใส่ไปเยอะไหมครับ เยอะเลยเหรอโอ้โหต้องใช้เวลาคลายพักหนึ่งเลยนะ
ใช่
โอ้โห
ได้
นี่ออกมาเยอะมากเลยตอนนี้ นี่ออกมาเยอะเลยทุกคน
ที่ออกมาข้างในเหลือเยอะ
ข้างในยังเหลือเยอะเลยเหรอไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับโอ้ยังเหลืออีกเยอะเลย
เหลืออีกเยอะ โดนหนูมาไหมล่ะ
อนาคตเราต้องเอาไปใส่ปูนจริงๆแล้วอะ
หมดแล
ห้มดแล้วไปรับสินค้าชิ้นสุดท้าย
ว
เราค่อยๆมานะครับตอนนี้ ไปแบบช้าๆนะครับ คนแผนเตรียมรอหรือยัง อ้าวคนแผนเขาเตรียมรอแล้วนะ
A B C
อาชีพของนักขับก็คือต้องอยู่หลังแผง
มาเลยถอยเข้าเลยครับถอยเข้าโหลดให้ตรงครับ โอ้โหมีเสียงถอยเหมือนจริงมาก
เสียงเหมือนจริง
โนคนแพนไม่ต้องขึ้นไปครับ
นี่เขาจะเก็บคือเก็บแบบนี้
คนแพนก็รอเลย
อ๋อเวลากลับจากแผนเอ้ยเวลากลับจากหน้างานต้องเก็บลังเทปูนด้วยเนาะ รถดับครับรถดับรถดับรถวอดรถวอด <laughs> ถอยถอยถอย อย่าลืมปั่นโม่ด้วยนะก่อนเข้า
เขามีเสียงแบบสตาร์ทไม่ติดด้วยอ่ะ
เหรอเหมือนคันแดงเลยเหรอ
ใช่เหมือนเลย
โอเค เดินหน้านิดนึงครับ
ปั่นโม่ด้วยนะปั่นโม่ด้วยนะปั่นโม่ก่อน
ปั่นเดี๋ยวปั่นโม่ก่อน
ต้องปั่นโม่ก่อน
เดี๋ยวรอปั่นโม่ก่อนครับ
ปั่นโม่ก่อน
ปั่นโม่เข้าก่อนปั่นแล้วใส่ได้เลย
อ่ะใส่เลยครับ ใส่ทีละกรัมโอเค
นี่ที่ตักได้นะที่ตักได้นะ
ดีดี
โอ้โหลงเร็วมากคอมเมนต์เล็กอ่ะ นี่ A B C D E F G โอ้โห ลงเร็วมากลงเร็วมาก หกหมดแล้วนะคนแพ้น <laughs> คนแพ้นล้มทำหกหมดเลย โอ้โห ตอนนี้แผนเรายังสร้างไม่เสร็จนะครับต้องใช้ตรงนี้ชั่วคราวก่อนนะ
เดี๋ยว
โอ้เทหมดเลยเหรอ
รถ แฟนของเรา
แผนของเราเป็นยังไงครับ
ยังไม่ได้สร้างเลยครับ
<laughs> ยากขึ้นแล้วครับ
หมดแล้ว
อ้าวเอาหมดแล้ว โอ้ยนั่งงานยากมาก ดูสิติดล้อเลยอ่ะ ติดล้อรถเข็นเลยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาแต่เนี้ย
ตรงนี้เหรอโอเค
ใกล้ ไปนะ
เอารางลงหน่อยไหมครับ
ได้
น้องโปรดไม่ต้องขยับก็ได้ครับ แต่รถโม่เขาจะถอยมาเอง
ไป
หมุนรางลงหน่อยครับ หมุนเกลียวเนี่ยแหละครับรางจะลงมาเรื่อยๆ อันนี้คือขึ้น ถ้าหมุนเขาจะไหลลงมาเรื่อยๆ นี่
พอแล้วพอแล้ว
ใช่ไหมอันนี้เตี้ยลงหรือสูงขึ้น
เตี้ย
เตี้ยสูงขึ้นไหม
อันนี้สูง
สูงเนาะ
หมุนล่ะ
นี่กำลังหมุน นี่ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ลงแล้วลงแล้วเกือบสุดแล้วเกือบสุดแล้ว
สุดแล้ว
แต่ถ้าอยากเทได้ไกลอีกเราต้องต่ออันนู้นเนาะแต่วันนี้ยังไม่ถอดเนาะ
มันจะพังนะ
เทเลย ต้องเปลี่ยนทางหมุนโม่นะครับเปลี่ยนตรงที่รีโมทใช่ไหมครับ นี่โอ้โหไฟก็จะหมุน
มาดูดิ
ไฟไซเรนก็หมุนจิ้วๆเลยนี่ โอ้ เทได้จริงปั่นได้จริงขับได้จริงเหมือนจริงมาก รายละเอียดดีมากตรงนี้สำหรับคนขึ้นไปฉีดน้ำเนาะ
เหมือนจริงทุกอย่าง รายละเอียด
รายละเอียดดีมาก แล้วโปรดครับเราใส่อันนี้เก็บกลับบ้านได้ไหมครับ
ไม่
นี่ใส่เข้าไปในกล่องนี้เลย
ได้
ชื่อ ปึ๊บปิดไว้
WAL ฟาวาน เช็คแบบมาได้
อ้าวจะหมดหรือยังยังมีเสียงอยู่หูแสดงว่าเยอะมากๆเลยใช่ป่ะ จะหมดแล้วครับ หมดแล้ว อ้าว โอเค วันนี้เราก็รีวิวประมาณนี้เนาะนี่คือรถโม่ที่ คนนำเข้าบอกว่า เป็นรถโม่คันแรกของประเทศไทยเลยนะจากค่ายนี้เนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าวันหลังเราจะมาเล่นกัน